ตัวนี้นะคะฉีดเข้าปากเข้าตาเข้าหน้าเข้าได้ทุกอย่างค่ะแผลสดฉีดเพื่อให้แผลหยุดเพื่อให้เลือดหยุดหรือมีผื่นคันหรือมีแผลสดหรือว่าผื่นคันหรืออะไรสามารถฉีดได้เลยตาแดงรีบฉีดเลยอะไรเข้าตารีบฉีดเลยแต่อย่าฉีดใกล้ตาให้ห่างๆหน่อยนะคะเข้าฝอยๆไม่เป็นไรนะคะ หลายคนเนาะอะ อยากเห็นใช่ไหมครูก็แกะไม่ได้อะค่ะครูก็อยากไม่อยากเดือดร้อนบอสพี่อูเขากำลังนอนอยู่นะขอไม่แกะละกันนะคะเอาเป็นว่าหลายคนเคยเห็นครูฉีดเข้าปากบ่อยๆแล้วเนาะพอดีว่ากระป๋องกระเป๋าไม่ได้อยู่ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสเปรย์สารพัดเลยคุณควรจะมีติดบ้านเพราะบางทีลูกคุณนะคะโดนแมลงกัดต่อย คุณรีบฉีดสเปรย์เลยนะคะคุณรีบฉีดสเปรย์เลยใครนะเป็นผลลัพธ์ของสเปรย์ใช่ส้มไหม น่าจะเป็นส้มไหมที่โดนต่อต่อย นะคะตอนนั้นส้มเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยวันแรกๆเลยส้ม ส้มอรวรรณ เนาะส้มอรวรรณโดนต่อต่อยนะคะบวมชึงชึงชึงเลยที่หน้านะคะ ฉีดสเปรย์ค่ะ อยากให้ส้มเอาเอารูปเก่าๆมาโชว์หน้าเฟซนะ มหัศจรรย์มากค่ะ เพราะบอกแล้วว่ามันสามารถแบบเกี่ยวกับพวกพิษพวกนี้ค่ะมันจะสามารถปึ๊ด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 ให้พิษมันคลายทันทีเลยแล้วใครอีกนะโดนโดนโดนลูกเขาอะค่ะโดนท่อไอเสียรถล้มโดนท่อไอเสียค่ะโดนท่อไอเสียแล้วมันพองพองเสร็จมันแตกค่ะเอ้ยนะคะพองเตกเสร็จมันแตก ส้มโดนต่อหัวเสือต่อยเห็นไหมคะมันสามารถฉีดเพื่อลดพิษได้เลยนะคะมันสามารถลดพิษได้เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าจะอาการแบบแผลสดแผลเปื่อยแผลไฟไหม้หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นแผลเบาหวานเขาเอาไปฉีดยุบยุบยุบจนตอนนี้แผลหายครูไม่ได้มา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 เวอร์นะคะแต่ครูเพียงแค่บอกว่า มันจะค่อยๆทำให้เราแบบดีขึ้นนะคะมันจะค่อยๆทุกอย่างที่เป็นธรรมชาติเนาะมันจะอยู่กับเราด้วยความเป็นธรรมชาติจะไม่กดดันจะไม่เกรงอะไรพวกนี้ความเป็นธรรมชาตินะคะอ่ะโอเค นะ ตัวสุดท้ายอุ้ยมือครูอย่างนุ่มเลยครูใช้ก้อนสมุนไพรนะคะหอมด้วย อันนี้นะคะสุดท้ายท้ายสุดตัวนี้จะบอกว่าไม่เคยพอขายพี่ลุงจะรู้ดีพี่ป่านจะรู้ดีว่าตัวนี้มาเท่าไหร่ไม่เคยพอขายสบู่สครับถั่วดาวอินคาขายดีที่สุดในโลกแล้วค่ะพูดว่าในโลกเลยนะคะเพราะสบู่ตัวนี้ค่ะครูไปจำได้เลยว่าครูไปไหว้คุณย่าโมตอนนั้นครูขายของไม่ได้เลยครูเพิ่งผลิตแบรนด์มา ครูบอกเลยนะคะว่าสบู่จริงๆแล้วอ่ะน่าจะมาถ้าจำไม่ผิดเลยนะคือบางทีมันสับสนเนาะเพราะมันเยอะ ช่วงนั้นน่ะครูยังขายสบู่ไม่ได้ แต่ครูดันขายได้เจ้าแรกคือประเทศจีน ห้าพัน ห้าพัน ก้อนจากการที่ครูค่ะไปขอคุณย่าโม แล้วหลังจากนั้นชาครูขายดีขายปังไม่พอขายมาจนถึงวันนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นสบู่สครับถั่วดาวอินคาเจ้าแรกและเจ้าเดียวในโลกที่ทำกล้าพูดเลยนะแต่เวลาเราไปเขียนน่ะเขาไม่ให้เราเขียนไงว่าเจ้าแรกและเจ้าเดียว คืออ่า robot เขาจับแต่เราพูดได้ไงเพราะเราไลฟ์ความจริงสบู่สครับถั่วดาวอินคานะคะเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่ทำตัวนี้จะทำให้สิวฝ้ากระจางลงแต่สำหรับใครที่มีสเตียรอยด์แน่นอนค่ะสิวจะโผล่เพราะตัวนี้ค่ะมันไปดูดเอาสิ่งสกปรกออกจากร่างกายออกจากใบหน้า แต่ให้คุณใช้ต่อเนื่องจนหมดก้อนสเตียรอยด์จะค่อยๆออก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 แต่ถ้าอยากให้สเตียรอยด์มันออกไวให้ใช้สเปรย์ช่วย หลังจากใช้สบู่ให้รีบใช้สเปรย์สเตียรอยด์มันจะหายไวมากเพราะสเปรย์เป็นตัวกำจัดสารพวกนี้อยู่แล้วหรือดึงดึงแบบที่พี่อูทำอยู่อะค่ะออกมาก็ได้แต่บอกเลยว่าตัวนี้ล้างเครื่องสำอางได้สะอาดหมดจดคุณไม่ต้องใช้คลีนซ่ง cleansing อะไรทั้งสิ้น ตัวนี้ใช้สองครั้งครั้งแรกล้างเอาอ่าสีสีของนี่ออกครั้งที่สองล้างถึงรูขุมขนเลยตัวนี้เอี่ยมเลยค่ะเอี่ยมเลยเพราะมันมีสครับเล็กๆช่วยขัด นะคะแล้วมันจะไม่ทำให้หน้าเราบางเพราะมันเป็นสมุนไพรช่วยฟื้นฟูผิวนะคะแล้วหน้าเราอะค่ะจะกระจ่างคุณรู้ไหมว่าครูขายได้ครั้งแรก ห้าพัน ก้อนครั้งแรก ห้าพัน ก้อนคนจีนมาซื้อ แล้วคนจีนถือกล่อง ตามหามาหาที่โรงงาน สตอรี่นี้น่าจะเคยเล่าแล้ว ถือกล่องอะค่ะไปหาที่โรงงานแล้วถามว่าโรงงานคุณเป็นคนผลิตและขายใช่ไหมโรงงานโทรหาครูด้วยความตื่นเต้นมากค่ะ ตื่นเต้นมากอ๋อใช่ใช่สามชิ้นหนึ่งพันเดี๋ยวจะบอกว่ามีอะไรบ้างนะคะ เนี่ยค่ะโรงงานนะคะตื่นเต้นมากโทรหาครูคุณรู้ไหมครูขายได้ออเดอร์ครั้งแรก ห้าพัน ก้อน